รสชาติเพิ่นสิเป็นจั่งใดวะนี่ เดี๋ยวสิลองชิมให้พี่น้องเบิ่ง น้อง อื้อหือ กรอบพี่น้อง กรอบ กรอบแล้วก็หวาน พุ้นน่ะ ได้หลายแล้ว นี่ครับ ปลูกหน่อยเดียว เอาเนาะส่ำนี่ล่ะพี่น้อง นี่ นี่มะเขือเทศก็มีนี่ <laughs> นี่พี่น้องนี่ โอ้ คักอีหลี เบิ่ง กำลังใส่ส้มตำเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ลุงจักรพาย่าว สิพาพี่น้องมาเข้าสวนนะครับ พ้อกันมื้อนี้อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์คือเก่านี่แหละครับพี่น้อง นี่สิพาพี่พาน้องมาเก็บถั่วฝักยาวนะครับ ถั่วฝักยาวปลูกไว้ฮิมสระพี่น้อง กำลังออกหน่วยดกเลย นี่ครับ โอ้ย คักอีหลีพี่น้อง พุ้นนะ ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วนะครับ พุ้น ปลูกดนบ่นี่
บ่
บ่นี่ประมาณจักเดือน
ก็เดือนสองเดือนนี่นะ ปลูกธรรมชาติ บ่ได้เร่งอีหยังมันเนาะ
นี่
ใส่แต่ปุ๋ยขี้งัว
นี่ครับ ปลูกหมากถั่วไว้ก็ปล่อยไว้ ธรรมชาติอินทรีย์ล้วนๆ พี่น้อง นี่ ออกหน่วยดกอย่างคัก
เฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีเนาะ มันเลยบ่ไว
นี่หลายคักพี่น้อง เบิ่งแน่ผุ้นออนซอน พี่เบิ่งคักๆ พี่น้อง หน่วยยาวคัก อันนี้กะปุ๋ยนะครับ กะใส่แค่ปุ๋ยขี้งัวพี่น้อง บ่ได้ใส่หยังเลยนะครับ รสชาติเพิ่นสิเป็นจั่งใดวะนี่ เดี๋ยวสิลองชิมให้พี่น้องเบิ่ง ชิมสดๆ เลยพี่น้อง นี่ อื้อหือ กรอบพี่น้อง กรอบ กรอบแล้วก็หวาน ถั่วจากธรรมชาติเลยพี่น้อง หวานคักนะครับ สดๆ เลยพี่น้อง ปลอดสารเคมี 100% นะครับ เฮาเฮ็ดแบบอินทรีย์พี่น้อง
ไล่แมลงกับน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจานกับน้ำส้มสายชู
เวลามีเพลี้ยมีหนอน เฮาก็ใส่น้ำส้มสายชูพี่น้อง กับไอ้น้ำยาล้างจานผสมกันแล้วก็เอามาฉีดพ่น กรอบคักพี่น้อง นี่ปลูกไว้บ่กี่หลุมเองนะครับนี่
ซื้อมา 10 บาท พันธุ์มัน
ซื้อเมล็ดพันธุ์มา 10 บาท แล้วก็เอามาปลูกไว้นะครับ เบิ่งพี่น้องพุ้นเต็มกะมังนะพุ้น งามยังคัก อันใดมันแก่แฮงเฮาก็สิเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์พี่น้อง
มูลมะเขือเทศบัดนี้
ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ บ่อึดบ่อยากว่าแต่มันพี่น้อง พี่โตน้อยกำลังขึ้นก็มี เหลืออีกหลายรุ่นอยู่ มื้อนี้ก็พ้อกันยามเช้าครับ อากาศเย็นสบายพี่น้อง อยู่โคกหนองนาพุ้นน่ะ ได้หลายแล้ว นี่ครับ ปลูกหน่อยเดียว เอาเนาะส่ำนี่ล่ะพี่น้องนี่
อันนี้ต้นละพันนี่
อันนี้ก็อีกพันหนึ่ง
นี่มันสิเป็นเขียวจังซี่
นี่
คล้ายๆ ถั่วพุ่ม อันนี้บ่ขึ้น
ซื้อเม็ดมา 10 บาทพี่น้อง นี่ ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ บ่ต้องซื้อ
อันนี้ปากกาให้มา
อันนี้ก็คันซื้อนี่ก็ โอ้ หลายบาทอยู่เด้พี่น้องนี่ เบิ่งเนี่ย ออนซอนหลายพุ้นนะ เอาไปซุปเด้อพี่น้องเด้อ ไปซุปก็แซ่บนะครับ เอาไปตำ ตำกินกับทอดปลาพี่น้อง ทอดปลาแห้งปลาย่าง โอ้ แซ่บหลายนะครับ
กำลังดก อยู่สวนกำลังสิสุก
นี่อยู่หม่องนี้เฮาก็ปลูกแบบพออยู่พอกินพี่น้อง นี่มะเขือเทศก็มีนี่
<laughs> หุ่นอยู่สวนอยู่ยังดก
นี่พี่น้องนี่ โอ้ คักอีหลีเบิ่ง กำลังใส่ส้มตำเลยนะครับ ผัดก็ได้พี่น้อง ไปใส่ผัด ผัดเปรี้ยวหวานก็ได้ครับ แซ่บนี่ คักอีหลี นี่ครับ ปลูกไว้อยู่สระนะครับ ก็ใส่น้ำในสระหม่องนี้แหละครับ หดพี่น้อง พืชผักสวนครัวนะครับ ปลูกอยู่ปลูกกิน อันนี้ต้นหยังเนาะนี่ <laughs> ต้นสมุนไพรพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ต้นสมุนไพร เอาไว้ใส่ต้มไก่ต้มปลา แซ่บเด้พี่น้อง นี่กำลังเขียวงามเลยนี่ <laughs> สมุนไพร นี่ครับ ข่าตะไคร้ก็มีพี่น้อง ข่าตะไคร้ นี่อันนี้ไหเฮาอนุรักษ์ไว้นะครับ เบิ่งพี่น้องนี่ไหปลาแดกสมัยเก่า <laughs> เก็บไว้นะครับ เวลาเฮาใส่น้ำนะครับ ตั้งไว้นำต้นไม้มันก็สิไอน้ำเพิ่นก็สิระเหยเฮ็ดให้ต้นไม้สดชื่นได้คือกันพี่น้อง
ตัวผู้
ทางนี้มีหยังพืชผักสวนครัว
มะละ มะละมะละกำลังออก
นั่นมีมะระพร้อม มีมะระพร้อมนี่อินทผลัมเฮาก็ปลูกพี่น้อง
นี่อันนี้ ตัวผู้
เกิดแล้วตีนะ
นี่เด้เก็บไปกินรุ่นสองรุ่นแล้วนี่
ใส่
นี่ตัวผู้
ถั่วพูนี่อยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นพี่น้อง นี่ถั่วพูก็มีนี่กำลังออกหน่วยเลยปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ
โอ้ยนอนกินคะน้า
บ่อึด บ่อยากว่าแต่มันพี่น้อง
นอนกินคะน้าเบิ่งว่างแน่มะเขือเทศกลุ่มนี่
นี่พามาเบิงมะเขือเทศอีกครับ นี่ผักคะน้าก็มีพี่น้องนี่แห้ง
นอนกำลังกินมึงแน่พุ่นนะ
<laughs> นี่ครับอินทรีย์ 100% นี่หนอนลงแล้วพี่น้อง
เขือเทศกำลังสุก
นี่ครับมะเขือเทศโอ้งามพี่น้องพุ่นดกคัก
สุกสองพันเลยนี่
นี่สุกนี่กินสดได้เลยพี่น้อง
นี่พันนี่กินจิ้มพริกเกลืออันนี้ใส่ส้มตำ
นี่
มะเขือเปรี้ยว
อันนี้มะเขือเทศเปรี้ยว เอาไว้ใส่ส้มตำ
นี่อันนี้จิ้มพริกเกลือกินแสบ
นั่นจิ้มพริกเกลือขึ้นมาแล้วกะใกล้ๆกันนี่กะมีอีกพี่น้องนี่
นี่ กระท่อมไปนะ
ของดีกระท่อมปลายนา <laughs> นี่พี่น้องงามยังคัก แต่แม่งเพิ่นมักคักนี่ กระท่อมปลายนา นั่น
อันนี้ฟัก
ปุ่นหมักฟัก
ยาว
หมักฟักคลิปที่แล้วมาถ่ายให้พี่น้องเบิ้งนี่บ่ทันยาวปานใดมาบัดนี้อาดลาดอีกแล้วพี่น้องพุ่นเบิ่งแน่พุ่นพี่อีกหน่วยหนึ่ง <laughs>
อันนี้มักนาวยักษ์
นี่มะนาวยักษ์พี่น้องมะนาวยักษ์ก็มีนี่เอาปลูกอยู่ปลูกกินนะครับบ่อึดบ่อยากพี่น้อง
กำลังวานเนี่ยมะเขือเหยียบเบี้ยมะเขือเด้อนี่นี่นี่อ้อมไว้อยู่นี่
ใช้เบี้ยมะเขือ
นี่ปลูกอ้อมต้นมะนาวไว้นี่อันนี้เบี้ยมะพริก
ปุ่นมะเขือกำลังปลูกก็มี
มะพริกกัน
เอาพี่น้องปลูกไปอยากกินหยังก็ปลูกอันนั้นนะครับ
ตัวล่างตามแทบ
นี่มะพร้าวเฮานี่ก็บ่ทันงามปานใดพี่ตะไคร้ก็หลายพี่น้อง อ้อยก็มีครับ นี่อ้อยดำพี่น้อง เป็นยาเด้ครับ เอาไปต้ม นี่โอ้คักคักคัก
นี่ถั่วไร่
เอากระปูอ้อยดำไว้ เอาไว้ต้มกินพี่น้องเป็นยา นี่ก็เป็นบักทั่วอีกพันหนึ่ง
ถั่วนี่ตำแซ่บ
นี่บักทั่วนี่ไล่ๆพี่น้องหน่วยไล่ๆตามแซบ
ถั่วไล่ ถั่วไล่เสือ
ถั่วลายเสือเพิ่นว่าพุ่นเจ้าของสวนเพิ่น
หวาน
พุ่นกินโชว์เลยเป็นไดรสชาติ
หวาน
หวาน พุ่น <laughs> ซิมอีกพี่น้อง เดี๋ยว
กรอบ
ซิมให้พี่น้องเบิ่งอีก นี่ เนี่ย
มันเริ่มไหวแล้วมึงนะ
สดจากสวนเลย
มันเริ่มไหวแล้ว
มักทั่วมองนี้ก็ นี่พี่น้องเริ่มไหว้แล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิเอา
เก็บเม็ดมันไป
เก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ย แต่ปานนั้นก็ยัง ได้อยู่พี่น้องพุ่นน่ะ นี่
สามพันพุ่นนะพันเขียวๆนี่ก็มี
มีพันธุ์เขียวพันธุ์ลาย
มะเขือ
นี่พี่น้องมักพริกมะเขือก็ปลูกลงไปนะครับ บ่ต้องไปซื้อไปหาประหยัดเงินตาเอาไว้แล้วพี่น้อง
นี่น้ำเต้าอันเดียวกันได้กันอันยาวๆนั่นนะน้ำเต้า
อันนี้อีหยังนี่ <laughs>
อันนี้หมักแตงกำลังขึ้น
นี่พี่น้องน้ำเต้า หมากน้ำเต้าเบิ่งเนี่ย หน่วยใหญ่จักหน่อยนะครับก็เอาไป ต้มจิ้มน้ำพริกก็แซ่บพี่น้องหรือสิเอาไปแกงก็ได้
อันนี้ ปลูกแตงกำลังขึ้นจะได้กิน
อันนี้อหยังนี่แตงข้าง
แตง
แตงข้างกำลังขึ้นพี่น้อง นี่เอาปลูกอยู่ปลูกกินไปพี่น้อง
หมกถั่วแห่ก็ไหวล่ะ
นี่ครับบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง อยู่โคกหนองนาสวนศิลป์นี่ล่ะครับบ่ได้ไปไกลครับมื้อนี้ อันนี้ก็หมากเสาวรส นี่หมากเสาวรสเป็นเครือขึ้นยาวแล้วพี่น้อง
ถั่วแห่ไผสิเอาพันธุ์ปูนเต็มอยู่
ปีเสาวรส นี่พี่น้องทางนี้ก็สิมี
เขาเอิ้น
มั
หมักถั่วแห่หมักถั่วแห่
กทั่วหยังนี่
เขาเอิ้นหมักถั่วแห่ทางมุกดาหาร
โอ้
กินกับปลาแดกบอง
ทางสารคามเขาก็
บ่มี
บ่มีติ
บ่เห็น
<laughs>
นั่นเฒ่าแล้ว
นี่ครับพี่น้อง
มันสิออก
บักถั่วแห่เพิ่นว่า
มันสิออกฝาด
เอาไปจิ้มแก้วดิ
กับปลาแดกบอง
กินแก้วกินกับปลาแดกบอง นี่พี่น้อง
กินผักเป็นผักเห็นไหม
เป็นผักนะครับ กินเป็นผักก็ได้คือกัน
พันธุ์มันไปอยากได้
นี่ มาเอาเด้อครับ มาเอาไปปลูกเด้อนี่
พุ่นบางแนงาพุ่นนะ
มีสองต้นปีต้นหนึ่ง
มีสี่ต้นน้ำท่วมตายเบิด
น้ำท่วม อีหยังอีกบัดนี้
แล้วมะม่วงกำลังออกดอกออกงอก
มะม่วง เดี๋ยวพาไปเบิงมะม่วงพี่น้อง นี่มะม่วงเฮาก็ปลูกไว้ เอ๊ะตัวนี้บ่ทันออกดอกพี่น้องนี่
นี่กำลังจอง
นี่กำลังแตกยอดนะครับ นี่พี่น้อง
สิติดบ่บุนี่
อันนี้ออกดอกเต็มเลยครับนี่ ต้นเคียงแอวนี่พี่น้อง
คือกิ่งตอนกิ่งอันนี้เพิ่นมากิ่งเสียบ
เสียบยอดมะม่วงเสียบยอดนี่
นี่ว่าสิติดอยู่นี่นี่
นี่ออกดอกเต็มเลยพี่น้องสิได้กินบ่ปีนี้ นี่ก็เริ่มติดแล้วพี่น้องนี่
มีฟ้าลั่น มีเขียวเสวย อันนี้เขียวเสวยมั้งนี่
นี่พี่น้องเห็นบ่หน่วยเพิ่นน้อยๆนี่ นี่กำลังต้องมองขึ้นพี่น้อง <laughs> นี่
อันนี้มะม่วงขายตึกบ่
นี่อันนี้ก็เริ่มติดแล้วพี่น้องนี่แต่ว่าจักเพิ่นสิ
ใหญ่บ่
ใหญ่บ่ให้จังไดนี่เริ่มเห็นหน่วยแล้วนะครับ นี่พี่น้อง
มึงเนี่ยพุ่นนะ
อ่ะปลูกอยู่ปลูกกินไปพี่น้อง อันนี้เฮาก็ซื้อ กิ่งเสียบยอดมาพี่น้องนี่เขาเสียบยอดมา ปลูกต้นเตี้ยๆนะครับ บรรยากาศสดชื่นครับพี่น้องมื้อนี้น้ำทงไฮ่ทงหน้าบ้านเฮานะครับ
ปอเทืองได้หมอกเขียวคัก
นี่อยู่โคกหนองหน้ามื้อนี้ก็ หว่านปอเทืองไว้นะครับพุ่นพี่น้อง นี่พี่น้องเลาะๆ ขอบนะครับเลาะๆขอบแนวเขตเท่ากับปลูก ต้นไผ่ไว้ก็มีพี่น้องนี่ ปลูกไผ่แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ ปลูกต้นไม้ไว้สองข้างถนนนะครับ ถนนเฮาหมองนี้ก็กว้าง6 เมตรพี่น้อง กว้าง6 เมตร เฮาก็ขุดคลองใส่ไก่นะครับ พี่คลองใส่ไก่น้ำเพิ่นก็เริ่มแห้งลงไปแล้วพี่น้อง น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว พุ่น อาดลาดพี่น้อง ต้นไม้เฮาก็เริ่มใหญ่นะครับ งามอีหลีพี่น้อง เอา ก็โอเคนะครับ มื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ